บทที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโน สุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัตถาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติ สิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพตัญจะมหาราชาตะวังมังโปสถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเทสิกิจจิเทโว เยสักโขปัจฉังทัสมิง กินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาพหุชนาปิยังมะมะ สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวุสเมนตุเต สักกัตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปาลิลาหุปะสมนังธรรมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวุสเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยยังปาหุเนยยังสังคเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพโรคาวุสเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมา สัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังบุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติ สิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพ ตัญจะมหาราชาตะวังมังโปสถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเทสิกิจจิ เทโวเยสกโกปัจฉังคสมิง กินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังมะมะทะนางสัพเพชนาพหุชนาปิยังมะมะ Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, pariḷāhūpasamanaṃ so dhammatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Cindāmaṇi piyaṃ mantaṃ yasaṃ dāsaṃ ko naṃ upasanti, sinehaṃ mātā pitā va orahaṃ pabodhañca mahārājā tvaṃ maṃ posathu no dīpaṅkare devo supposeti kiñci devo ye sakko paccaṃ gasmiṃ kiññe vā dattā piyaṃ kantaṃ sārīputto bhavantu me siddhilābhaṃ janāna ye maṇicindā piyaṃ ca dhanaṃ sabbe janā bahujanā piyaṃ mama. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te.